เปิดตำนานสู่เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ และความงดงามที่คุณต้องมาสัมผัสให้ได้ด้วยตาของคุณเอง และที่นี่คือวัดถ้ำเขาโบสถ์จังหวัดระยอง ทุกคนครับเสียดายมากพวกเราลืมถ่ายฟุตตอนรับประทานอาหารมา แต่บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ และตอนนี้พวกเราก็อิ่มแล้ว พวกเราก็เตรียมตัวและก็พร้อมมากๆสำหรับการเดินทางไปวัดถ้ำเขาโบสถ์ต่อ งั้นก็ let's go และแน่นอนครับว่าสายกินอย่างพวกเราก็จะไม่พลาดสำหรับการแวะซื้อของทานที่ร้านสะดวกซื้อก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดถ้ำเขาโบสถ์จังหวัดระยองค่ะ
ทุกท่านครับ และสำหรับบรรยากาศในตัววัดถ้ำเขาโบสถ์เต็มไปด้วยความสงบและความร่มรื่นจากธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่ และนอกจากนี้พวกเรายังสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความงดงามของตัววัด อีกทั้งภายในตัววัดยังมีเรื่องเล่าและตำนานอีกมากมายที่รอให้พวกเราไปสัมผัสและพิสูจน์ด้วยตัวเอง และถ้ำที่พวกเรากำลังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี้ ตามความเชื่อของวัดแล้ว เป็นทางเข้าออกของเมืองบาดาล หลังจากที่พวกเรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเสร็จ พวกเราได้ไปสอบถามคุณน้าที่คอยดูแลวัด เกี่ยวกับเรื่องเล่า และก็ตำนานต่างๆ ในวัดแห่งนี้ และเนื้อหาต่อจากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม และตอนนี้พวกเรากำลังพาทุกท่านไปรับชมปรากฏการณ์และอภินิหารแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้ โดยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือการปรากฏหน้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามกำแพง
ไหนซ้ายผมจะไม่บอกนะเพื่อประหยัดเวลา แต่ถ้าอันไหนขวาจะบอกขวานะ นี่กระปู่วานอนที่กำลังแลบลิ้นหลอกเราอยู่ จะเห็นขีดตรงๆเนี่ยคือดวงตา ดวงตาใบหูนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยออกจากสันเท้ารวมลงมาต้น
และตรงส่วนนี้คือรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
จุดที่ถ่ายรูปชัดเจนที่ดีที่สุดคือตรงนี้ ตรงที่ยืนนี่แหละเล่าอะไรเขาเห็นเลยอะ ยืนอยู่มุมเนี้ยมองเขาอยู่แต่ไม่ยิ้มไม่อะไรอ่ะแล้วพอเขาซื้อดอกไม้ใช่ไหมผมก็เล่าเออตรงเนี้ยมีแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกพี่หนูเห็นแกยืนอยู่มุมเนี้ย แต่ผมเชื่อ เนี่ยพูดถึงแค่เริ่มแล้วเนี่ยยืนหลังผม
และนอกจากนี้คุณน้ายังอธิบายถึงวิธีการดูเพชรนาคาที่ถูกต้องให้กับพวกเรา
ถ้าของจริงมองคนอื่นจะต้องกลับหัว ถ้าไม่กลับหัวคือของเก๊ทั้งหมดที่หล่อขึ้นจากพลาสติกเรซินหรือคริสตัล บางลูกของเก๊มองไม่เห็นอะไรเลย มัวไปเลย เวลามองคนอื่นตรงข้าม ให้หนูมองไกลๆอย่างนี้ แล้วแบมืออย่าไปกำ เพราะถ้ากำร่องนิ้วเราจะไปบัง แต่ถ้าเรามองใกล้ๆเฉพาะใกล้ๆแบบนี้หนูจะเห็นแต่ลูกตา
และอีกหนึ่งความเชื่อในวัดแห่งนี้ยังเชื่อว่าบ่อน้ำนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงและเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมาย สุดท้ายนี้สำหรับเรื่องราวและความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ยังมีอีกมากมายที่วิดีโอของพวกเราถ่ายทอดไว้ไม่หมด พวกเราอยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความสงบ และความงดงามด้วยตัวของท่านเองและนอกเหนือไปกว่านั้น วัดแห่งนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดระยองไม่ได้มีดีเพียงแค่ชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นจังหวัดที่ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และเป็นจังหวัดที่ควรค่าแก่การมาเยือน เพื่อสัมผัสถึงความสงบในจิตใจ และความงดงามของธรรมชาติไปพร้อมๆกัน และที่นี่คือ วัดถ้ำเขาโบสถ์อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง